สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก ESpresso is love ค่ะ วันนี้นะสำลีจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกาแฟสดชื่นค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะเลือก base หลักเป็นน้ำโซดาแล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่การสกัดเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะสำลีจะใช้เป็นกาแฟ double shot นะคะในเมนูเครื่องดื่มนี้ แล้วก็สกัดช็อตเอสเปรสโซ่เลย สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในเมนูนี้นะคะ ก็คือน้ำโซดากลิ่นมะนาวชเวฟโซดาสีเขียวอ่ะแล้วก็น้ำแอปเปิลแล้วก็กาแฟ แล้วก็น้ำแข็ง โอเค เมื่อเราสกัดเอสเปรสโซ่ช็อตได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการ shake เลยค่ะสามีจะใช้2ช็อตนะ แต่ว่าถ่ายอีกหนึ่งไม่ทันลืมกดถ่าย อันนี้ก็ใส่ไปแล้วก็ shake เลยนะคะ shake แบบนี้เลยประมาณ20 ครั้ง <laughs> เมื่อเรา shake กาแฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ตวงนะ น้ำโซดา 120 น้ำแอปเปิ้ล 80 อันนี้สำลีจะไม่ได้ใช้น้ำแข็ง เพราะว่าโซดากับน้ำแอปเปิ้ลเนี่ยเย็นอยู่แล้วนะคะ นี่มาแล้วน้ำแอปเปิ้ล ถ้ามีน้ำแอปเปิลคั้นสดก็ดีเหมือนกันนะ ก็ใส่ได้นะ แต่ว่าอันนี้สำลีไม่มีก็เลยเลือกเป็นแบบน้ำแอปเปิลกล่องมาใส่นะคะ ถ้าน้ำแอปเปิลที่เป็นคั้นสดก็จะหอมๆหน่อยจากนั้นสำลีก็จะเทกาแฟที่ shake เมื่อกี้ใส่ลงไปนะจ๊ะ ไม่ได้ตกแต่งใดๆนะคะ เมนูนี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอาจจะแบบมีตัวแอปเปิลสดอะหั่นฝานใส่ตกแต่งเพื่อความกิ๊บเก๋สวยงาม อันนั้นก็ได้เสมอนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว Apple Coffee เดี๋ยวสามีจะลองชิมให้ดูนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูกาแฟสดชื่นของเราเดี๋ยวสามีจะลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันจะมีกลิ่นน้ำแอปเปิลมาก่อน แล้วก็จะสดชื่นจากโซดาแล้วค่อยตามด้วยกาแฟ เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดื่มกาแฟค่ะ แต่ว่าถ้าดื่มแล้ว ถ้าแบบดื่มกาแฟจัดๆอยู่แล้วก็ดื่มได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ชอบ taste มันเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นโซดากับน้ำแอปเปิล
เป็นไงกันบ้างคะสูตรกาแฟสดชื่นก็ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วคอมเมนต์รูปสวยๆมาให้สำลีดูด้วยนะสำหรับวันนี้สำลีขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย